กับสบายดีเด้อพี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน โทรหาลูกสาวพี่น้อง มื้ออื่นนางสิเดินทางมาไทยสิโทรไปถามค่ะเพิ่นว่าเป็นอะไรพี่น้องเพิ่นตื่นเต้นบ่ พอนางมารับ ใช่เนาะ
โอ้ยอย่ามาเบา
นางสิดีใจอยู่ แม่ตื่นเต้นพี่น้อง
สงสัยเดือนนี้มันใหายวันพุธมันบ่ใหายวันจันทร์ปกติข่อยสิขึ้นแต่วันจันทร์ สามบ่คือสอง
ฮัลโหล
ฮัลโหล เป็นจั่งใดสบายดีป้าลุงยัง
สบายดีป่าลุง
ดีใจบ่สิได้มาเลย
ดีใจ
เจอกันเด้อป้าลุงบอกป้าลุงเด้อ
เด้อป่าลุง
แม่ อีกคำเก็บกระเป๋าและใส่กระเป๋าน่ะ เก็บ
อยู่ในโพ
ฮะ
นะโบ
เก็บใหญ่อยู่บ่กระเป๋าค่ะ แม่ใหญ่สิบ่ให้นำบ่มื้ออื่นเนาะ <laughs> ผู้แลพี่น้องบัดที่ข้ามปิดเทอมใหญ่จังสิให้ทาแม่ลงมา เล่นนำ นั่งรถตู้เด้อถือจองรถตู้ให้เลย จองรถให้เพิ่นนะพี่น้องกับพ่อ บอกแม่ทิพย์กับพ่อรู้แล้วบ่
ยังขอบใจแม่ทิพย์กับพ่อลูเด้อให้เงินค่ารถลูกไป
เออ ขอบใจเอื้อกับอ้ายหลายๆเนาะ ได้ค่ารถติ
อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่า
เออ ได้ค่ารถเท่าใดหมู
ค่ารถ สองพันบาท
สองพันบาท ค่ารถหกร้อย จองให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มื้ออื่นบ่ายโมงพี่น้องขึ้นรถมาฮอดพี่ก็สิประมาณ มาฮอดพี่ประมาณเท่าไหร่วะ ฮอดไทย ตีสอง
ตีหนึ่ง
เขาต้องไปเลาะส่งคนอีกเด้
เดี๋ยวเขากับคนมันหลายเดี๋ยวเขาก็ให้หมู่เขามาหลัดเอาแล้วเขาก็ให้หมู่เขามาส่งเขาเลย
บ่
ให้หมู่เขาแท็กซี่
อ๋อเขาเขาบ่แม่นรถตู้ทยอยเลยเหรอ
ทยอยอยู่แต่คันคนแบบมันเต็มรถอันนี้เขาก็ให้หมู่เขาซอยนำ
โอ้เขามีทีมงาน นึกว่าคนขับรถตู้แบบคอยไปส่งหันส่งนี่บ่แม่น
คนขับรถตู้เอาไปส่งนำแบบเขาให้หมู่เขามารับนำแบ่งกันนะ
โอ้
แบบถ้าคนเต็ม
แบบเพิ่นแบ่งกันก็ได้ว่ารถตู้มาส่งอ้าวมือมารถตู้มาส่งว่ะ
หมู่เขามาส่งแท็กซี่
อิงคำไปเที่ยวไสอิงคำ
ไปทะเล
โอ้ยไปทะเล เที่ยวห้างก็พอแหละเซเว่นนี่เด้
<laughs>
มีเงินมีเงินเท่าไรสิไปทะเลมีเงินสองพันน่ะ
เซเว่นก็ได้
มีเงินสองพันสิไปทะเลบ่เดี๋ยวนี้ มันมืดมืดพี่น้อง
ว่าเดี๋ยวโดดไปแล้ว
สิมืดมืด
ที่ห้า
แนวต่างกล่องกัน
ยังกันอยู่ถูกหัวหนึ่ง
เบียร์
ได้ยังมาฝากอีแม่
ได้เขียด
ได้เขียด <laughs>
ไอ้เขียบอ่ะ
ได้เขียดนะ
กับส้มผัก
ฮะ
ไอ้คนแดงอะไรวะ
กับส้มผัก
กับสมพัก ไข่มดแดงได้ได้อยู่
ได้
ได้
โอเค
เดี๋ยวลงมาอีแม่สิซ้อนในหวายคนละยี่สิบได้ลุงลุง
เออว่าจิบจิบลองยี่สิบ
<laughs> หวายลุงลุงได้คนละยี่สิบยี่สิบ
เออ ไปไปไปเฮียต่อยไปเฮียต่อยไหนคนอร่อยเลย
<laughs> เดี๋ยวสมพักให้ลุงลุงได้คนละยี่สิบบาท ใส่กระเป๋าใหญ่บ่เตรียมนะ
บ่ บ่ บ่เฮ็ดหยัง
เพิ่นปิดเทอมพี่น้องปิดแต่บ่เฮิงดอกประมาณสองอาทิตย์บ่ ฮอดบ่สองอาทิตย์
ฮอด
ประมาณสองอาทิตย์พู้นแหละ มาแล้ว มาเที่ยวจักพักหนึ่ง บัดปิดเทอมใหญ่จั่งลงมาเฮิง อันนี้มามาลองมาเบิ่งก่อนเนาะ
แต่อะไรว่าไม่ยาก
ลองมาเที่ยวเบิ่ง นางว่าอยากไปแต่เซเว่น ผมยาวบ่เฮ็ดปึกซึกอยู่แท้น่ะ
เก่าที่เขาก็มีเมื่อก็เกิด
ได้ยังกินข้าวแลง
ต้มข้าวเปียก
ได้ข้าวเปียกอยู่บ่มาฝากลุงหน้าได้ฝากได้ข้าวเปียกอยู่
อือ ไปสวรรค์จั่งซื้อ
ซื้อมานี่ได้สองถุง
ไปซื้อใส่ใส่
บ่มีเหรอ
กลับไปกลับไปขึ้นรถแล้วก็มาเลยไปซื้อใส่เขาไม่ได้แวะตลาดเลย
เขาเจ้าบ่ได้แวะได้ล่ะต้องไปซื้อเอา เอื้อนเอาเอื้อนเอื้อนเอื้อด่าบ่มีบ่
มี
บ่แม่น
มีหั้นแหละ
ฮะ
มี
อืมเขาเจ้าบ่ได้แวะได้ มื้ออื่นไปซื้อเอาแล้วก็มาเลย
เสือเขาไม่ได้แวะเขาหาเข้ามาเขาไม่ได้แวะ
เขาเจ้าบ่ได้แวะบ่
บอกเขาจะเอามาส่งแค่ปลาแล้ว เขาไปจอดแล้วให้คนลงเขาก็ไป
อืม
ชื่อมันเนี่ยเอาเพื่อนไอ้ดอน
เตรียมเอาให้มันแล้วขึ้นรถมามันจั่งบ่ยาก คือคือไฟสะท้อนบ่ บอกป้าลุงด้วยเจอกันเด้อค่ะ
เจอกันเด้อประเทศไทย
เจอกันเด้อประเทศไทย <laughs> อยากกินหยังสิเฮ็ดไว้ท่ามื้ออื่น <laughs> สิบ่เมาโลดบ่
บ่
ฮะ
บ่
สิบ่เมาเนาะนั่งรถตู้บ่เมาดอกแอร์เย็นๆ
แอร์หนาวหนาวคืออยู่อะ
ถือผ้าห่มมานำเฮ้ย ถือเอาเสื้อแขนยาวนำเด้อเสื้อแขนยาว
ดูไอ้นั่นให้แม่ด้วยหม้อ
ถือเอาเสื้อแขนยาวมานำ
ใส่เสื้อหนาวๆแล้วมันหนาวอยู่
หนาวได้อเออใบว่าหนาวได้อขึ้นรถน่ะ
เขาเปิดแอร์อยู่
ใช้แม่ใหญ่เด้อห้องแม่ใหญ่ดูแม่ใหญ่
บ่มีบ่มีบ่ต้องเลิกลาเพื่อนนะ
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี
โอ้นอนนำแม่ใหญ่บ่มื้อนี้
นอนอยู่คุมื้อนี่แหละตื่นก็นอน สบายดีขิงคำสิไปเที่ยว สิไปเที่ยวนำแม่นำพ่อเพิ่น น้องซี่ ไปเที่ยวกรุงเทพเพิ่นว่า
แม่ใหญ่พูละปิดเทอมใหญ่หยังมา ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดี
เศรษฐกิจตกต่ำเนาะ
ให้ขิงคำมาก่อนนะ
เศรษฐกิจตกต่ำ
เก็บเงินซะก่อนพี่น้อง ลงมาเนาะมันก็ต้องสะอาดใช้จ่ายนั่นนี่ พออีกค่ำเมื่อยัง
แม่แม่จิตมาโทรมา
กลับไปกลับมาก็เบิดหลายเติบเด้อพี่น้อง
บอกแม่มื้อแม่
ค่ารถ ฮะ
แม่ทิพย์โทรมา
มันแม่
อ๋อ เออ โทรหาแม่ทิพย์โลดค่ะ แม่เพิ่นโทรมาพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่ขิงคำกศิลาแล้วพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องยินดีมีแฮงสุขุสุขคน กับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน อู้ บรรยากาศตอนกลางคืนพี่น้อง